สวัสดีค่ะทุกคน แอดมินเองนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการแกะเชือกในถุงข้าวสารแบบนี้ ทุกคนไม่ต้องไปใช้กรรไกรใช้มีดอะไรมาตัดปากถุงมันนะ จริงๆคือแค่กระตุกเชือกนิดเดียวมันก็ใช้การได้แล้ว งั้นเรามาดูเลยค่ะว่าทำยังไง ขั้นแรกนะคะ ให้สังเกตที่ถุงข้าวสาร มันจะมี อันที่เป็นสองเส้นแบบนี้ และอีกด้านหนึ่ง เป็นเส้นเดียวแบบนี้ ให้ทุกคนดูนะคะ ให้เอาเส้นเดียวเนี่ยออกข้างนอก และให้อยู่ทางซ้ายมือของเราแบบนี้ จากนั้นให้หาวัสดุแหลมๆ จะเป็นดินสอ หรือไม่จะเป็นตะปูหรือเข็มหรืออะไรก็ได้ที่มันแข็งๆนะคะ เสียบเข้าไปอย่างนี้ นี่ แล้วก็กระตุกเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ก็เสร็จแล้ว ก็ดึงออกได้แล้ว นี่ สวยงาม แล้วก็เอาถุงไปใช้อย่างอื่นได้ ไปใส่ขยะ ใส่ดิน ใส่ปุ๋ยต่อได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปตัดให้เสียดายพื้นที่ถุงนะคะ เดี๋ยวลองอีกครั้งนะคะ ขั้นแรกนะ ให้สังเกตนะ ด้ายเดียว กับสองด้าย ให้เอาด้ายเดียวออกข้างนอก และให้อยู่ทางซ้ายมือของเรา จากนั้นหาวัสดุแหลมๆ มาแหย่มันลงไป แล้วก็ดึง แค่นี้เองค่ะ แค่นี้ก็เปิดปากถุงข้าวได้แล้ว ถ้าทุกคนมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับข้าวนะคะ ก็ คอมเมนต์หรือไม่ก็ ถามมาได้เลยค่ะ ที่เพจของโรงสีเป็งเส็งนะคะ ขอบคุณค่ะ